อ่าลองดูโจทย์ข้อนี้ก่อนเลย เขาบอกว่าราก จงประมาณค่าของรากที่สามของ แปดจุดหก เอ๊ะ พวกเองรู้เปล่าว่ามันจะทำยังไง ถ้าเราไม่กดเครื่องคิดเลขเนี่ย มันก็จะต้องมีสูตรของการ ประมาณค่า ซึ่งพี่ก็ฝากพวกเองไปดูแล้วเนาะว่าในหนังสือในสูตรของการประมาณค่า อ่ะ เราลองมาดู step แรกกันก่อน step แรกเนี่ย เขาบอกว่า ให้สร้างฟังก์ชัน x ขึ้นมา ให้สร้างฟังก์ชัน x ฟังก์ชัน x ทำยังไงอะลองมาดู นี่ ลองมาดู step แรกกันก่อน step แรกเนี่ย เองจะเห็นว่าฟังก์ชัน x เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เราค่อนข้างจะแบบ หาค่ายาก แล้วเราจะเอา step แรกเนี่ยมาทำอะไร ลองต่อไปเลย อ่า step step ต่อไปเนี่ย เราก็จะมา เอาฟังก์ชัน x ของเราเนี่ยมา diff หนึ่งครั้ง diff หนึ่งครั้งเพื่อว่าที่เราจะเอาไปแทนในสูตรของการประมาณค่าที่พี่เกริ่นไปครั้งครั้งครั้งต้นแล้วว่าสูตรของการประมาณค่าคืออะไรเนี่ยที่ฝากพวกเองไปดูในหนังสือ จากนั้นการเลือก x คราวนี้มาละ มีวิธีการเลือก x ยังไง มีวิธีการเลือก x ยังไง ให้เองเลือก x จากเลขที่ใกล้ๆและหาง่ายๆ อย่างดู อย่างดูในโจทย์ข้อนี้นะ เขาบอกว่ารากที่สามของ แปดจุดหก ทำไมต้องเลือก x เป็นแปด เพราะว่าแปดมันถอดรากที่สามได้ปะ รากที่สามของแปดก็คือสอง ถามว่าถ้าใช้เลขอื่นๆอ่ะมันหาได้ไหม มันหาได้แต่มันค่อนข้างที่จะยาก ก็เลยใช้แปดเนี่ยแหละ เป็นรากที่สามของ แปดจุดหก มา ลองมาดูต่อไป เดลต้า x ก็คือผลต่างของ สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ย ลบด้วย ค่า x ที่เราประมาณค่ามาได้ ก็คือ แปดจุดหก ลบด้วย แปด เท่ากับ ศูนย์จุดหก อ่ะ ลองมาดู step ต่อไปกัน <coughs> อืม อันนี้คือจากสิ่งที่พี่เกริ่นไปครั้งต้นแล้วว่าเนี่ยโจทย์ของการประมาณค่าก็คือนี่ สูตรการประมาณค่าที่พี่บอกไปก็คือสูตรนี้เลย เราก็แทนตัวแปรเลยว่าเรากำหนดฟังก์ชัน x อะไร เรา diff fx แล้วได้อะไร delta x เราคืออะไร แล้วก็แทนค่าลงไปในการในสูตรของการประมาณค่าเลย เห็นปะว่า เดี๋ยวเรามาดูเนาะ อย่างเนี้ยเราก็แทนค่า fx เรากำหนดฟังก์ชัน x กำลังหนึ่งส่วนสาม บวกกับ f prime x ที่เราดิฟมาได้แล้ว แล้วเราสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือการประมาณค่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาแทนค่ากันอีกทีเนาะ อ่ะลองดูต่อไป อ่าเห็นปะตัวแรก x กำลังหนึ่งส่วนสามเนี่ยพี่แทน x เท่ากับอะไร พี่แทน x เท่ากับแปด แปดกำลังหนึ่งส่วนสามก็เท่ากับสองเนาะแล้วก็ค่อยๆตามมาเลย เห็นปะ ว่าเลขทุกอย่างมันค่อนข้างจะตัดกันลงตัว สุดท้ายแล้วในการ บวกคำตอบของการประมาณค่าเนี่ย ถึงแม้ว่า คำตอบมันอาจจะ เขาเรียกว่าติดเศษส่วนเนี่ย เราก็พยายามทำให้มันเหลือส่วนน้อยที่สุดอะอ่าอย่างคำตอบข้อเนี่ยก็จะเป็น สองจุดศูนย์ห้า ถ้าตัวเองยังอ่าไม่แน่ใจว่ามันได้ประมาณนี้เท่าไหร่ก็ลองเช็คคำตอบอาจจะถ้าเช็คในใน ในการทำเรื่องประมาณค่าก็แนะนำว่าให้ลองกดเครื่องคิดเลขดูเอาแต่ในห้องสอบกดไม่ได้ ข้อนี้ในการประมาณค่าก็เสร็จละ